เดี๋ยว ไม่จบถ้าอย่างเงี้ย มันต้องคอมโบอย่างนี้ดิวะ มันต้องอย่างนี้ดิวะ ประกาศหนึ่งไหมประกาศหนึ่งต้องอย่างนี้ดิครับคำเตือนการพนันเป็นสิ่งไม่ดีผู้ชมอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับการแนะนำน้องๆหนูๆเด็กๆทั้งหลายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่เตือนน้องๆแล้วนะบอกแล้วอย่าหาว่าไม่เตือน ไปสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตบเว็ปแต๊กเสียงแตก อยู่กับเกมเดิมเกมเนี้ยใครก็รู้จักผมแม่งไม่ชนะมันเลยไปดูคลิปก็ได้ย้อนไปดูเลยผมไม่เคยชนะมันเลยถึงเวลาแล้วแหละผมว่าที่ผมจะต้องมาเอาคืน ก่อนจะไปเล่นเกมกันอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกดติดตามลิงก์ด้านล่างนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆหรือมีเกมมีสูตรอะไรแนะนำมาให้ผมทำก็แนะนำมานะ จ๊ะ มาตลาดน้ำ PG ขอล้างแค้นกับมึงหน่อยเถอะ ถึงก็มาที่ 4,500 แล้วครับวันนี้ ไม่เสียเวลาอยู่แล้วจัดไปเลย ไม้แรกลองเชิงกับมันก่อนว่ามันจะเอาไง สัก ซื้อ750โอ้โหมีแถมไม้แรกก็มาแถมเลย ไม่เสียเวลาอยู่แล้วกับมัน เล่นผมไปเยอะจริงผมโดนหนักกับมันในคลิปไปดูก็ได้กี่คลิปแม่งก็มันเสียไม่รู้จะได้ทีเกมนี้ เกมบ้าเกมบอลอะไรแตกยากคลิปไป อย่าบอกนะ คือเกมนี้มันว่าวเก่งมากครับแต่ว่าผมก็รู้สึกว่า อยากเอาชนะมันเฉยๆนะจริงๆตอนนี้ไม่ได้อยากเล่นแต่อยากเอาชนะมัน ซึ่งชนะมันไม่ได้ แต่วันนี้แหละที่ผมจะชนะมันได้ต้องเจอกับกู โอ้โหดูดิมันว่าวไม่ได้ใช้ตัวทองตัวทองไม่มีได้ใช้อะไรกันทั้งนั้น ยังไง เฮ้ยอย่านิ่ง นิ่งไปมาก็ให้ โอ้โห เละกว่านี้ก็โจ๊กแล้วกูบอกเลย112เลขคุ้นๆนะ อะไรครับเนี่ย ซื้อ700ได้112 บาท โอ้ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว จัด ต่อเนื่องบอกแล้ว 1,500 มาดิไม่ต้องแถมแล้วนั้นไม่ต้องแถมหรอกแต่ขอไม่ว่าวก็พอ ไอ้ฟาดเอ้ย มันเขี้ยวว่ะ เอาดิคุณผู้ชมก็ดูเอาดิกดหยุดแม่ง กดหยุดแม่ง มาดิโอ้โห ถ้าเมื่อกี้เข้านะมะม่วงนะดูดิกรอบทองทองทั้งนั้นแต่ไม่โดนว้าวอย่าบอกว่า ดู ผมนั่งลุ้นชมพู่หนึ่งมันไม่ลงเลยเว้ย ทั้งที่เป็นวาย2ตัวดูดิ K1 ขอร้องเท่านั้น มันยากเย็นอะไรขนาดนั้นล่ะโอ้โหซื้อ 1,500 ได้600ไม่ไหวแล้วออินแล้วโอ้โหเลขสวยได้66ผมว่าต้องได้แล้วไม้ต่อไปอะ ไม่ถูกต้อง ออินอีกแล้วครับท่านกับเกมนี้ไม่มีแถมอยู่คนละมุมอาจจะดีก็ได้ scatter เข้ามุม มาปล่อยเลยปล่อยดูกันชิวๆ ผมว่าไม้นี้แหละที่ผมมาแตกทบต้นทบดอกคืนมา เริ่มต้นได้ดีมะม่วงหนึ่งไป อย่าสั่น อย่าสั่น พอสั่นทีไรไม่ได้สักทีคิวได้แน่นอนดอกไม้หนึ่งมารอไว้เลย ปลาหมึกหนึ่งดอกไม้หนึ่งฮึบ ปลาหมึกหนึ่งดอกไม้หนึ่งฮึบ ดูดิดอกไม้ลงหนึ่ง มันเขี้ยวอ่ะเหมือนจะสวยก็ไม่สวย มะนาวได้แน่นอนครับ แล้วเจเอาเจไหล แต่แถวแรกมันต้องเคลียร์ก่อนวายเยอะขนาดนี้โอ้โหเรียบร้อยผมบอกเลย ถ้า10ลงบ้านรู้ ถ้าเมื่อกี้10ลงนี่ได้หนักกว่านี้อีกนะ เต็มแผงอะแต่นี่ก็เอาแล้วเนี่ยโดนไปดิ 5,300 บอกแล้วทบต้นทบดอก ต้องให้กูเอาจริงใช่ปะ แล้วเมื่อกี้เสียดาย10ถ้าเต็มถ้าลงแล้วเต็มแผง เฮ้ย ถามจริง ถาม เรียบร้อย ละเอียดถ้าอย่างเงี้ย ชมพู่หนึ่งไปเพื่อความละเอียด แล้วก็ชมพู่หนึ่ง ก็มาดิครับ 2,800 K ไปต่อแน่นอน
Okay.
มีอะไรไปต่อ A 1ไหม A มาอีก K 1ไหม แหม มันช่างหอมฉุย เรียกไม่จบถ้าอย่างเงี้ย มันต้องคอมโบอย่างนี้ดิวะ มันต้องอย่างนี้ดิวะ ประกาศหนึ่งไหมประกาศหนึ่งต้องอย่างนี้ดิครับชมพู่หนึ่งไปอีกทีหนึ่ง ตึงเตอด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 ึง เจอกูบ้าง วันของกูวันเนี้ย ในที่สุดใช้คำว่าในที่สุดกูก็ชนะมึงได้แล้วนะ 5,700ไปดิ ก็มาดิ นี่ไง 14,000ไปดิ75เลขสวยด้วย4 5 6 7มีหมดเลยครบทุกเลข ก็ตามนั้น เอางบมา 4,500 ได้ออกไป 14,700 ก็เท่ากับกำไร 10,000 เต็มๆ ไม่ต้องทอน พี่ไปหาอะไรกินอร่อยๆแล้วกันครับตอนนี้พี่ชนะแล้วพี่อารมณ์ดีมาก ก็ถ้ามีเกมอะไรก็ได้มีสูตรแนะนำผมมาแล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับตบเว็บแตกฝากไว้ด้วยจ้า บ๊ายบาย